ตลาดโนเอล ตลาดคริสต์มาสของฝรั่งค่ะ อุ้ยเอดีหนาวหนาวอะ หนาวหนาว
Ah, Kanyaba. Il a la, il a la moustache.
คิมน่าจะคิมอะ
Un homme, un homme avec une moustache.
คนเยอะมาก วันนี้วันพุธ คนก็เลยสิหลายๆแน่เพราะว่าเด็กน้อยนักเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนวันพุธ ทุกวันพุธเขาจะหยุดโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนจะหยุดเนาะจ้ะ โรงเรียนเด็กน้อย ร้านของค้าของขาย อุ้ยหนาวหนาว เย็นเย็นมากเลยค่ะ <laughs> เอลิสอยู่ในผ้าห่ม <laughs> เอลิสหนาว ฟังมีของเล่นเด็ก มีของเล่นเด็กนำ ได้เห็นหมูไหม ได้เห็นอุดอุดไหม ของเล่นเราจะถ่ายรูป โอ้ย สองยูโรคนนะ ถ่ายรูปซื้อนะ ป้าดผู้สาวบ่หนาวบ่ ผู้สาวบ่หนาวเนาะผู้สาวเนี่ย ได้ลูกได้ผัวแล้วหรือผู้ไอ้หนาว ผู้ใดยังเป็นสาวอยู่กับบ่หนาว เอลี่เห็นซานตาคลอสไหม เอลี่เห็นซานตาคลอสไหม
Oui, c'est Noël, oui.
โนเอลโนเอลคนว่าเอลิว่า พี่ไปถ่ายรูปไหม ไปถ่ายรูปตรงนั้นไหม
Kanyaba. Kanyaba,
โอ้ซานตาคลอสเห็นไหม
Élise. Élise va aller faire la photo. Hein? Élise va aller faire la photo avec le Père Noël? Mais si. Mais il est beau ce Père Noël en fleurs là. Ouh là là. Ouh là là. Coucou.
Ah non!
เปอร์
Ah non, non, non!
ยานยานเอลิยานซันตาคลอส
<laughs> นี่สิย้านอิหยัง
เอลิยานซานตาคลอสไง อ่ะคือรถคือเก่า
จับ pilote, hein?
มา
จับ pilote bien, hein?
ย่าน <laughs> คนนี้ยังย่านซานตาคลอส คนหน่อยย่านซานตาคลอส ส่วนมากก็จะเป็นพวกเครื่องประดับเสื้อผ้าพวกอิหยังเนาะจ้ะ บ่ค่อยมีของกิน มีก็จะเป็นบางโซนเนาะจ้ะ ก็จะเป็นโซนของกิน ถ้า ถ้าเป็นของกินก็ ช็อกโกแลต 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 ไวน์ฮอน ซุปซุป ไวน์ฮอนแก้วละสามยูโร ก็จะเริ่มเป็นของกิน บูธของกินแล้วนะคะ ไวน์ฮอน ชุดสีส้ม อิหยังนี่ เกาลัดบ่ เกาลัด เกาลัด ห้ายูโร เออปติดห้ายูโรเด่น กระบูธของกิน แล้วก็มีของเล่นด้วย นี่ก็จะเป็นมุม มุมของเล่นของเด็ก มาหมุน หมุนหมุน ซันตาคลอสเหรอ เอ้าอีดิเล่นไหม เล่นอยู่บะ <laughs> ยันซันตาคลอส ยังหน่อยอย่างยันซันตาคลอส ก็สิบ่ได้ของขวัญเท่านั้นแหล้วคันสิย้านซันตาคลอส ฮะ ยังหน่อยย้านซันตาคลอส กิน คนเยอะมาก เอลิส ไปจ้ะเอลิสกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้น้องเอลิสก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจ๊ะขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอลิสกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ